สลัด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เบล
พี่ตู
ตูน
น
น้องไบร์ท
วันนี้พวกเรา3คนนะคะ จะมา ทำสลัดโรลกันนะคะ เดี๋ยวแม่เบลจะสอนน้องตูนและน้องไบร์ททำดูไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะคะ พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
ลุยกันเลย
วัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้นะคะ
เริ่มจากน้องไบร์ทเอาแป้งสำหรับทำสลัดโรลนะคะ แช่ลงไปในน้ำ5วินาที ได้ยัง 1 2 3 4 5 เอาขึ้นมาสลัดน้ำนิดหน่อย
เขาบอก
วางบนเขียงให้พี่ตูนเลยค่ะ
นี่จ้า
เสร็จแล้วพี่ตูน
พี่ตูนใส่ ผัก
ใส่ผัก ใส่ผักปึ๊บ
ฮอกา
ปึ๊บ
เอาผักสีนี้อย่างเดียว
ได้หมดจ้า เป็นผักสลัดเหมือนกัน หนูไม่ชอบสีนี้เหรอลูก
ไม่ ฝั่งเดียวมันเป็นสีเดียวกัน
ใส่แตงกวา
เคโล
แครอทน้องโรยแครอทเลย น้องโรยแครอท จึ๊ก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  โรยให้ทั่วลูก
ปู
ปูอัด เสร็จแล้วพี่ตูนเน้นๆหน่อยค่ะห่อ
ก็ให้แน่น
อันนี้เราก็จะกดหน่อยลูก มันอาจจะดูยากหน่อยนะคะ ลองทำดู ลองทำดู เดี๋ยวทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะ แน่น
กินเหรอ
นั่นแหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเอามีดหั่นครึ่ง
ไม่หัน
ระวังมือด้วยนะคะ เด็กๆ
ให้ลูกขอทำให้นะ
อันนี้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง ระวังมีด จืดโอ้ สวยงามมาก
ฮ่า ฮ่า โอ้เหมือนไม่ที่ไหนดี
น้องไบร์ทแช่น้ำให้พี่หน่อย
อ้าย เวลาเท่าไหร่นะ
5 วินาที นับยัง
1 2 3 4 5
3 4 5 ขึ้น
กินต่อ
สลัดน้ำ
เขาบอกแห้งเกินไปแล้ว เก่งค่ะ
เตรียมหยิบผัก เตรียมหยิบผักให้พี่เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขอพี่ใส่ผักสลัดก่อน
ไม่กดเอาผักเดียว
อันนี้จะเป็นผักสลัดที่เด็กๆกับแม่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนแครอทก็นำมาหั่นฝอย อันนี้จะดูเป็นฝอยหน่อย เพราะว่าเผื่อเด็กๆเขาจะได้กินไม่แข็งอะค่ะ ไม่ขยักกาก ส่วนแตงกวาเอามาปอกเปลือก แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้น
เล็ก
ยาวๆเล็กๆหน่อยอะค่ะ
ถือเห็นเลโก้ไว้ก่อน
เตรียมแผ่นต่อไปแล้วเหรอ ไหวไหมพี่ตูน
กุ้งโผล่ให้กันกงดีดิ หันเลย กิ้งกัง <laughs> วางเลยกิ้งกิ้ง <laughs> เดี๋ยว
สลัดของเราเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝีมือหนูน้องๆหนูๆที่บ้านสามารถทำกันเองได้นะคะ แต่ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะเสร็จแล้วอย่างนั้นพวกเรา ลาท่านผู้ชมล่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินสลัดโลกัน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของเราค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ